ลากแฟนไปนอนแพริมน้ำแควน้อยแบบสวยๆ บรรยากาศดีสุดๆ ที่ Veevaree Riverkwai Resort ด้วยกันค่ะ ความน่ารักอีกอย่างคือมีน้องสตอมบอยมาต้อนรับด้วยค่ะ โซนแรกคือริเวอร์ลานอนแพเหนือน้ำมีห้องน้ำในตัว ห้องเป็นแบบชั้นครึ่งนะคะ มีที่นอนทั้งข้างบนและข้างล่าง ลากเพื่อนมานอนเพิ่มได้อีก และมุมถ่ายรูปสวยๆ ขนาดกำลังดีมีน้ำเครื่องดื่มขนมบริการฟรี และไฮไลท์คือมีระเบียงกว้าง ให้เราสามารถออกไปดูวิว นั่งรับลมชิลๆหรือดูหมอกได้ด้วยค่ะ มาพร้อมกับอ่างน้ำให้แช่และดูวิวไปด้วยได้ ตอนเย็นอย่าลืมสั่งอาหารมาทานที่ห้อง กับความโรแมนติกแบบนี้ มันฟินมากๆเลยค่ะ มาต่อกันที่โซนด้านบนสวยไม่แพ้กันเลย ห้องนี้จะเป็นวีลาทำออกมาสวยกว้าง มาพร้อมกับระเบียงแบบนี้ รับแสงและดูวิวได้กว้างขึ้น อาหารเช้าก็หลากหลายนะคะ อร่อยด้วย บอกเลยค่ะว่าที่ Veevaree Riverkwai Resort เป็นอีกหนึ่งที่พักในกาญจนบุรีที่ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงเลยค่ะ ดูคลิปนี้จบรีบแชร์ กดไลค์แล้วลากแฟนไปพักผ่อนด้วยกันนะ